สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออฟทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูออฟจะพาเด็กๆทุกคนนะคะมาทำความรู้จักในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะเด็กๆคะ เรามาทราบในหัวข้อ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะโดยมีมาตรฐานและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ มาตรฐานว 4.2 นะคะเข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันและมีจริยธรรมนะคะเด็กๆคะ เรามาดูในส่วนของตัวชี้วัดกันนะคะตัวชี้วัดก็จะมีป 4/1 ค่ะป 5/1 ค่ะและป 6/1 นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันเรานะคะเด็กๆคะ อันดับแรกเลยนะคะเราต้องขอขอบพระคุณนะคะที่มาของสื่อการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ coding นะคะโดย ต้องขอขอบพระคุณนะคะจากสสวทนะคะ และก็ DLTV ค่ะเด็กๆและก็อักษรเจริญทัศน์ค่ะเด็กๆคะ เรามารู้จักในส่วนของความหมายของตรรกะนะคะ ตรรกะนี้ก็คือความสมเหตุสมผลค่ะเด็กๆคะ การแก้ปัญหาอย่างมีตรรกะ ก็จะหมายถึงการแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ ในการทำงานหรือการแก้ปัญหาใดๆในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะทุกๆคนน่ะย่อมจะมีเหตุผลในตัวของเขาอยู่แล้วและการใช้เหตุผลในเชิงตรรกะ ซึ่งจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหานั้นจึงเป็นวิธีการคิดเหตุผลอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบนั่นเองค่ะเด็กๆคะเพื่ออธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในการแก้ปัญหาจากสถานการณ์นั้นๆได้นั่นเองค่ะเด็กๆคะ เรามาดูในส่วนของการ ที่จะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหากันนะคะเด็กๆโดยเราจะต้องมีการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ค่ะ รวมไปถึงจะต้องมีการพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่มีอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไปค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปของปัญหานั่นเองนะคะเด็กๆคะ ครูอ๊อฟจะขออนุญาตยกตัวอย่างของสถานการณ์ตัวอย่างที่1นะคะ นั่นก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ในการมาช่วยกันแก้ปัญหาว่า คนที่ทิ้งขยะแบบไม่แยกขยะแบบเนี้ยอยู่ในถังขยะใบเดียวกันหรืออยู่ในบริเวณเดียวกันเนี้ยปะปนกันอยู่นี่ เด็กๆคะเราจะช่วยกันคิดในวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องมาพิจารณาแนวทางในการแก้ปัญหานี้ โดยใช้การพิจารณาในการคัดแยกประเภทของขยะค่ะ ในเมื่อมันปนอยู่เนาะเราก็ต้องมาช่วยกันคัดแยกขยะกันนะคะ โดยค่ะเราจะพิจารณาจาก แบ่งเป็นประเภทก็คือเอาประเภทแรกก่อนนะ จะเป็นผัก ผลไม้หรือเศษอาหารนั่นค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะแบ่งประเภทของขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษและกระดาษค่ะ ตามมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของซองขนม นะคะ กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร แล้วก็กระดาษชานอ้อยหรือกระดาษอื่นๆนะคะ ประเภทต่อไปดีกว่านะคะ มาคัดแยกก็คือเป็นประเภทสารพิษ วัตถุที่ติดเชื้อได้ หรือวัตถุที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะคะ รวมไปถึงวัตถุไวไฟ และกระป๋องสเปรย์ อันนี้เรามีการคัดแยกประเภทของขยะแล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะนำขยะนั้นไปลงสู่ถังขยะที่แยกเป็นประเภทสีให้ชัดเจนเลยว่าสีเขียวนี้เป็น เศษอาหารผักนะคะ ก็ใส่ไปในถังสีเขียวก็จะเป็นเศษขยะอาหารต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ ขยะถังสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นขยะประเภทรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีขวด มีกระป๋อง มีขวดพลาสติกด้วยนะคะ สามารถรีไซเคิลได้เราก็ใส่ในถังขยะสีเหลืองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นถังขยะสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นขยะประเภททั่วๆไปนะคะ ก็จะมีเศษกระดาษ เศษพลาสติกอะไรต่างๆ เราสามารถแยกประเภททั่วไปใส่ในถังสีน้ำเงินได้นะคะ ถัดมาค่ะ ถังขยะสีแดงนะคะ ก็เป็นถังขยะประเภทอันตรายนะคะ ก็จะมีขวดสเปรย์สารพิษ แบตเตอรี่อะไรต่างๆ หรือแม้แต่สารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะคะ ก็แยกประเภทให้ชัดเจนในถังขยะสีแดงค่ะ เราจะแยกออกได้เป็น4สีเลยนะคะ เด็กๆคะ ไปต่อกันที่ ในสถานการณ์ที่2กันดีกว่านะคะ สถานการณ์ที่2ที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านนมแห่งหนึ่งค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นักเรียนสามารถนำขวดเปล่า3ขวดค่ะ มาแลกกับนมใหม่ได้1ขวด ถ้านักเรียนมีเงินจำนวนจำกัดนะ สามารถซื้อขวดนมได้เพียงแค่ สามารถซื้อนมได้เพียงแค่ 9 ขวดเท่านั้นเองค่ะ ถามว่านักเรียนจะดื่มนมได้ทั้งหมด รวมกันแล้วนะคะ ได้ที่รวมกันแล้วนะคะจะนำไปแลกฟรีได้ด้วยนะที่เราดื่มทั้งหมดเลย ทุกขวดที่เรามีอยู่ สรุปแล้วเราตอนนี้สถานการณ์ที่2นี้เขาต้องการให้พวกเราเช็คว่าและรวบรวมขวดว่าเราจะสามารถที่จะรวบรวมขวดได้ทั้งหมดกี่ขวดนะคะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เรามาดูขั้นตอนของการพิจารณานะคะเป็นการพิจารณาสถานการณ์จากตัวอย่างที่มีให้สถานการณ์ที่2เมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดมีขวดที่จำกัดเนาะก็คือ3ขวดนี้สามารถแลกได้ฟรี1ขวดถูกไหมคะขวดที่4ที่5ที่6ก็จะสามารถแลกได้ฟรีอีก1ขวด ตามไปด้วยขวดที่7ที่8ที่9ก็แลกได้อีก1ขวดเป็นการแลกฟรีได้อีก1ขวด ตอนนี้ตัวเลขและขวดเราพิจารณาแยกให้แล้ว จากนั้นค่ะ อย่าลืมว่าถ้ามี3ขวดแลกขวดนมได้ฟรี1ขวดถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ขวดที่มีหน้าตาแยกเป็นพิจารณาเป็นสัดส่วนโดย3ขวดแลกได้1ขวดนะ4 5 6ก็แลกได้อีก1ขวดนะ7 8 9แลกอีกได้1ขวดนะ และขวดที่ฟรี3ขวดนั้นก็สามารถนำมาแลกได้อีกฟรีอีก1ขวดนะคะ เอาละค่ะเด็กๆก็ต้องมารวมกันนะคะว่าทั้งหมดรวมกันแล้วเป็นกี่ขวดคะเด็กๆคะเป็นทั้งหมด13ขวดนะคะโอเค ทั้งหมดเลยนะคะเป็น13ขวดนะคะนั่นคือการพิจารณาจากสถานการณ์ที่ให้และตามเงื่อนไขที่ให้นะคะในสถานการณ์ที่2ค่ะไปดูสถานการณ์ต่อไปกันดีกว่านะคะ สถานการณ์ที่3นะคะเป็นสถานการณ์ของบาสค่ะบอนเบลและบีม4คนนี้ค่ะเขาหลงทางอยู่ในป่าเบลจำได้ว่าคนที่ชื่อเบลจำได้ว่าทางออกเนี่ยต้องผ่านแม่น้ำนะ แต่ไม่ผ่านถ้ำและศาลาส่วนบาสค่ะจำได้ว่ามีถ้ำอยู่เส้นทางที่1และ4บอลนะคะคนที่ชื่อบอลจำได้ว่าก็เส้นทางที่2 3และ4เนี่ยมีแม่น้ำไหลผ่านนะบีมค่ะคนที่ชื่อบีมจำได้ว่ามีศาลาอยู่เส้นทางที่3ค่ะเด็กๆคะแล้วทางออกคือเส้นทางใดคะ จากสถานการณ์ที่ให้สถานการณ์ที่3นี้นะคะ เราก็จะมีการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ก่อน จากนั้นค่ะค่อยมาพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่ให้เนาะเสร็จแล้วค่อยมาตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไป ก็จะหาข้อสรุปได้ค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนที่1เรามาเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ก่อน นะคะ แนวทางที่เป็นไปได้มาดูกันค่ะ คนที่ชื่อบาสบอกว่าเส้นทางที่1เส้นทางที่1จะมีถ้ำอยู่นะ และเส้นทางที่4ก็จะมีถ้ำอยู่เช่นกันค่ะ นี่คือบาส เสนอให้เพื่อนๆฟังว่าสิ่งที่เขาจำได้ เพราะตอนนี้มีอยู่4เส้นทาง มาดูคนต่อไปค่ะ คนที่ชื่อบอลนะคะ เขาบอกว่า บอลจำได้ว่าเส้นทางที่2เส้นทางที่3และเส้นทางที่4มีแม่น้ำหรือผ่านแม่น้ำอยู่นะ ไปต่อค่ะ พิจารณาต่อไปค่ะ คุณบีมค่ะ มีแนวทางก็คือคิดอยู่ว่าจำได้ว่า เส้นทางที่3บีมจำได้ว่ามีศาลาอยู่นะ ต่อไปค่ะ จาก4คนนี้เรามาดูแนวทางการพิจารณานะคะ และก็พิจารณาข้อมูลตามเงื่อนไขที่มีด้วยนะ ปรากฏว่า4คนนี้เอาข้อมูลมาพิจารณาแล้วว่าเส้นทางที่1มีถ้ำ เส้นทางที่2มีแม่น้ำนะ อย่างเดียว เส้นทางที่3ค่ะ มีแม่น้ำและก็มีศาลา เส้นทางที่4ค่ะ มีถ้ำและก็มีแม่น้ำอยู่ด้วยนะ เด็กๆคะ มี4เส้นทางนะคะ ตอนนี้ เรามาดูในการพิจารณาข้อมูลและเงื่อนไขนะคะ และมาดูว่าเราจะตัดแนวทางไหนที่ไม่สอดคล้องออกไปนะคะ เขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือเส้นทางที่2นะคะ เส้นทางที่2นั้นจะมีแม่น้ำอยู่เพียงเส้นทางเดียว ซึ่งเงื่อนไขเรามีว่า จะต้องมีแม่น้ำอยู่เส้นทางเดียวเท่านั้น โดยทางออกนั้น จะไม่มีถ้ำและจะไม่มีศาลาอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่2น่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องใช่ไหมคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ เงื่อนไขก็คือทางออกต้องผ่านแม่น้ำนะคะ เพราะนั้นเส้นทางที่2จึงถูกต้องนะคะ ส่วนเส้นทางอื่นๆนั้นมีเจอศาลาแล้วก็เจอถ้ำด้วย เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ทางออกนะคะ เห็นไหมคะ ว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นจะมีขั้นตอนต่างๆเกิดขึ้นก็คือเราต้องให้เด็กๆทุกคนนั้นได้เขียนแนวทางที่เป็นไปได้ก่อนนะคะ เขียนแนวทางที่เป็นไปได้ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีการพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะ จากนั้นก็ตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไป และก็มาลงข้อสรุปของปัญหานี้ก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ เด็กๆทุกคนจะได้เรียนรู้โดย 1 นะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการแก้ปัญหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุและสมผลค่ะ ข้อที่2นะคะ การแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนั้นทำได้โดยขั้นตอนที่1ค่ะ เขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดก่อน จากนั้นค่ะ พิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่มีอยู่นะคะ จากนั้นก็ตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไป ก็สามารถที่จะหาข้อสรุปได้นั่นเองค่ะเด็กๆคะ3ค่ะ เหตุผลเชิงตรรกะนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะคะ เพราะมีหลากหลายเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าตามจำนวนเงินที่พวกเรามีอยู่อย่างจำกัด หรือการตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางที่มีระยะทางที่ใกล้ที่สุด เราก็ต้องใช้เหตุผลต่างๆ ที่จะมาช่วยในการแก้ไขปัญหาของพวกเรานะคะ ตามที่คุณครูได้นำเสนอเบื้องต้นนี้แล้วนะคะ